สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยกลางวันกลางคืนกันใช่ไหมคะ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดกลางวันกลางคืนและลักษณะของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลาย โดยการนำเพลงมาฝากเด็กๆและนิทานเกี่ยวกับเรื่องของกลางวันกลางคืน วันนี้นะคะเด็กๆจะไม่มีการบ้านนะคะ คุณครูแค่ให้เด็กๆสังเกตว่าบนท้องฟ้าในกลางวันมีอะไรบ้าง และกลางคืนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมเพลงและนิทานกันเลยค่ะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
มะลิจอมแก่นตอนกลางวันกลางคืน
จะมืดแล้วค่ะลูกกลับบ้านกันนะ
มะลิยังไม่อยากกลับเลยค่ะ
งั้นวันนี้เราอยู่เล่นที่นี่จนมืดเลยไหม
เย้
พ่ออยู่จนค่ำจะดีหรอ
เราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอก อากาศวันนี้ก็สบาย ลมพัดเย็น
ฮ่า
คุณแม่ไม่อยากอยู่เหรอคะ
แม่กลัวยุงกัดนะลูก พอตกค่ำก็จะมีแมลงหลายๆชนิดมาเยอะแยะเลย
ตอนกลางคืนมีตัวอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราคอยดูกันนะ
คุณพ่อนกค่ะ นกเต็มเลย
นกพวกนี้ออกหากินตอนเช้า พอตกเย็นนกก็จะบินกลับรัง รังคือบ้านของนก กลับไปนอนหลับพักผ่อน พอแสงอาทิตย์ค่อยๆสว่างตอนเช้า นกก็จะลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วออกบินหากินตอนเช้า นกที่ตื่นเช้าจะเจอหนอนตัวโต ถ้านกตัวไหนนอนตื่นสาย หนอนก็จะไม่มีเหลือให้กิน
ทำไมล่ะคะ
ก็นกที่ตื่นแต่เช้าเอาไปกินหมดแล้วไงลูก
มะลิตื่นสายได้ มะลิไม่กินหนอนค่ะ
<laughs> แต่ถ้ามะลิตื่นสาย พ่อก็แย่งขนมที่คุณย่าเตรียมไว้ให้แต่เช้าเอาไปกินหมดนะ
คุณพ่ออ่ะ
ขนมที่เหลือจากใส่บาตรตอนเช้าไง พ่อกับแม่พูดเล่น ย่าเก็บไว้ให้มะลิกินคนเดียวจ้า
ฮิ
นอกจากนกที่ตื่นตอนเช้ายังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะ รวมทั้งต้นไม้ด้วย
ต้นไม้นอนหลับด้วยเหรอคะ
ต้นไม้ก็ต้องการการพักผ่อนนะ มาลิดูดอกไม้พวกนี้นะ พอแสงอาทิตย์หายไป ดอกไม้ก็จะหูบกลีบลง
ดูพระอาทิตย์สิจะตกดินแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้ว เป็นเวลาของดวงจันทร์ ดวงดาว แล้วก็สัตว์กลางคืน
ทำไมล่ะคะ
มีสัตว์มากมายออกหากินกลางคืน เพราะจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกัน แล้วก็สัตว์เหล่านี้จะหูไวตาไว มองเห็นได้ดีในความมืด
มีตัวอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ค้างคาว นกฮูก นกฮูกก็จะอยู่ในโพรงไม้ ตามันโตมากๆ แสงสว่างทำให้มันแสบตา ตอนกลางวันนกฮูกก็จะนอนหลับอยู่ในบ้านของมัน พอพระอาทิตย์ลับฟ้า แสงค่อยๆมืดลง นกฮูกก็จะลืมตาตื่นตาโตๆจะมองเห็นได้ดีในความมืด แล้วก็ออกหากิน
แล้วนกฮูกกินอะไรคะ
นกฮูกชอบกินหนูที่สุด หนูก็เป็นสัตว์หากินกลางคืนเช่นเดียวกัน พอเริ่มมืด เจ้าหนูก็ออกหาอาหารกิน มันก็จะเดินออกมา ถ้าเจ้านกฮูกเห็นแล้วก็ หนูโดนจับกินแน่นอน
มะลิดูสิแมลงมาเต็มเลย
คุณแม่ค่ะ คุณแม่นั่นตัวอะไรคะ
ค้างคาวไง มันกินแมลงแล้วก็กินผลไม้สุกตามต้นไม้
มีตัวอะไรอีกคะที่ออกมาตอนกลางคืน
ก็มีทั้งกระต่าย งู เม่น เสือ หมาป่า กบ ลิงลม ชะมด อีเห็น โอ้ย อีกเยอะแยะมากมายเลยลูก
โห มะลิแทบจะไม่รู้จักซักกับตัว
เวลาที่เรากำลังนอนหลับ ก็มีอีกมากมายหลายชีวิตกำลังตื่น
แล้วทำไมคนเราไม่ตื่นกลางคืนล่ะคะ
จริงๆ แล้วแสงแดดมีประโยชน์มากนะ คนเราต้องใช้ประโยชน์จากแสงแดด เช่น ทำให้เรามองเห็น ให้ความร้อน และทำให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงยังไงคะ
ก็แสงแดดมีวิตามินดีที่ทำให้กระดูกแข็งแรงไงลูก
ต้องแดดตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะ ช่วงนั้นเหมาะกับการออกมาเล่นโดนแดดที่สุดเลย
แล้วตอนอื่นล่ะคะ
มันร้อนเกินไปลูก จะทำให้เราไม่สบายได้
นั่นนั่นพระจันทร์
เห็นกระต่ายบนดวงจันทร์ไหม
เจ้ากระต่าย มืดแล้วก็ออกมากับพระจันทร์
บ๊ายบายกระต่ายน้อย คืนนี้มะลิไปนอนก่อนนะคะ ฝากกระต่ายดูแลเพื่อนๆตอนกลางคืนด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะกระต่าย
หลับฝันดีนะเด็กๆ
เมื่อพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปเป็นเวลากลางคืนและพระอาทิตย์จะหมุนกลับมาใหม่เป็นเวลากลางวันโลกมีกลางวันกลางคืนเวลาที่เรากำลังหลับนั้นมีอีกหลายชีวิตที่กำลังตื่น